มาเถิดกัลยาณมิตร ปั่นเกลียวชีวิต อันไร้แก่นสารมาปลูกดอกไม้ให้งามตระการบนเส้นทางพาดผ่าน สู่ฟ้าไทย ดวงตะวันทอแสงทาบทา
เราก็มีบุญญาวุธของบุญนิยม มีมาแล้ว6บุญญาวุธนะที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมตั้งแต่1อาหารมังสวิรัติ2ในตลาดอาริยะ นะ3กสิกรรมไร้สารพิษ4สุขภาพบุญนิยม5ในการศึกษาบุญนิยม6สื่อสารบุญนิยม แล้วก็ทั้งหมดนี่แหละที่เป็นสิ่งที่ดีงามเนี่ยก็จะมาเป็นการเมืองบุญนิยม นะทำยังไงในโลกนะจึงจะมีการเมืองบุญนิยมหรือการเมืองโลกุตระ ที่เป็นการเมืองที่มีคุณค่าประโยชน์แท้ๆ เป็นการเมืองที่ ผู้บริหารพรรคนี่นะกรรมการบริหารพรรคนี่ต้องลดกิเลสได้ต้องเป็นคนมีศีลต้องลดกิเลสได้ ทั้งมีความรู้ความสามารถในการพึ่งตนแล้วก็ช่วยคนให้พ้นทุกข์ในแง่เชิงต่างๆคนที่จะมาทำการเมืองนี้เนี่ย นะก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีตัวตนเนี่ยก็คือสลายตัวตนสลายความเห็นแก่ตัวของตัวเองได้ก็คือสลายกิเลสของตัวเองได้ไปเป็นลำดับลำดับนะต้องรับใช้ประชาชนอย่างซื่อสัตย์ด้วยโดยสรุปก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญาในชีวิตปกตินี่ถึงขั้นลดกิเลสได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมันเป็นเรื่องที่ยากนะกว่าจะได้คน ลักษณะอย่างนี้มา บริหาร พรรคหรือว่ามาดำเนินกิจกรรมการงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากนะ แล้วถ้าได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สูงสุดเลยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่คดไม่โกงซื่อสัตย์ จะหาผู้ที่จะ
เข้าคุณสมบัติเข้าเกณฑ์
มา มีคุณสมบัติมาบริหารจัดการพรรคนี่ก็ยากไม่ใช่ง่ายที่จะมีอย่างนี้แล้วก็สมาชิกพรรคอีกนะ สมาชิกพรรคเนี่ย ก็จะต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยที่สุดต้องตั้งใจลดละเลิกอบายมุขนะหรือแม้ยังเลิกไม่ได้ก็ตั้งใจลดอบายมุขอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่พรรคที่จะรับสมาชิกทั่วๆไป ต้องมีคุณธรรมมีคุณงามความดีโดย เบื้องต้นสุดก็คือตั้งใจลดละอบายมุขอย่างนี้เป็นต้นนะยิ่งถ้าเลิกได้เลยก็ยิ่งดีหรือปฏิบัติศีลได้ สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ยิ่งดีอย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นพรรคที่จะรวมพลคนโลกุตระ คนดีมีศีล ระดับพุทธะเลยนะระดับโลกุตระเลยอย่างนี้เป็นต้น ธรรมะนี่แหละที่จะทำให้การเมืองนั้นมีคุณค่าประโยชน์แท้ๆเลยสูงสุดเลยต่อส่วนรวมต่อมนุษยชาติ คนไม่เข้าใจที่ผ่านมาคนก็ตัดธรรมะออกจากการเมืองธรรมะอย่ามายุ่งการเมืองอย่ามายุ่งการเมือง โอ้จริงๆเนี่ยธรรมะไม่ยุ่งการเมืองหรอกแต่ธรรมะเนี่ยจะทำให้การเมืองหายยุ่ง นะธรรมะเนี่ยต้องเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วทำให้การเมืองหายยุ่ง มันการเมืองมันยุ่งเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่มีธรรมะนี่แหละนะยุ่งสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเพราะงั้นก็ต้องมีธรรมะการเมืองจึงจะไม่ยุ่ง ก็ให้การเมืองหายยุ่งก็ต้องมีธรรมะเข้าไป นะจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้านี่เราสุดยอดนักการเมืองที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลย นะ ท่านบอกว่าศาสนาของท่านธรรมะของท่านนั้นเป็นไปเพื่อ พหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ นะพหุชนะหิตายะก็คือเป็นประโยชน์ต่อ นะผองชนจำนวนมาก พหุชนะสุขายะก็เป็นความสุข แก่ผองชนจำนวนมาก โลกานุกัมปายะก็อนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลกเนี่ย ก็เป็นไปเพื่อให้ สังคมส่วนรวมได้รับประโยชน์สุขอย่างนี้เป็นต้นนะวันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่กกต.อนุมัติพรรคนะเราติดตามก็ได้ติดตาม เว็บไซต์พรรคสัมมาธิปไตย อย่างนี้เป็นต้นหรือตามบวรต่างๆศูนย์ต่างๆของ ชาวโศกของแพทย์วิถีธรรมก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้ ถ้าเห็นว่าดีแล้วก็ขอเชิญชวนมาร่วมแรงร่วมใจกัน